โอ้ยข่อยก็เจ็บปวดโอ้ในมโนบ่หายสวงนาลาเอ้ย เออแม่น <laughs> เอ้าอีกก็ถึกอีก บ่ต้องผืนหลายแล้วว่า โอ้ยกันมีเงินสิให้จัก10 บาท เออ โอ้ยอดสะสู้ย้อนความทุกข์ความยากนี่แล้ว ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมก ทุกข์เหียนเหียนกะเบียนน้อยกะบ่มี โอ้ยข่อยนี่ทุกข์อีหลี จนได้เที่ยวมาหารับจ้างหนทางเที่ยวจนเป็นห้อง ห้องยาง เออ มาน้ำคลองมาดุหลายมันก็เลยเป็นห้อง เออ ทุกข์อีหลีจนได้เที่ยวมารับจ้างหนทางจนเป็นห้อง ทุกข์บ่มีพี่น้องลุงป้าบ่ว่าหลาน โอ้ยรถพามาบ่แม่นพี่น้องพามา โอ้ยก็ขี่รถตัวนอกคันคนบ่ขี่มันสิมาได้ เออ ความทุกข์ค่อยมีเหลือล้นความจนเนื้อละนาด ทุกข์อีหลี ทุกข์จนบ่มีเสื้อผ้าผืนแพ้ได้นุ่งทรง สุดเดียว ทั้งเสือกะขาดจอยห้อยยุ่มแต่ปองเข็ม <laughs> มื้อนี้บ่มีผู้บ่าวคุย คุยผู้บ่าวแหมบก่อน มีผู้บ่าวซ้ำน้อย อันงัวเฒ่ากินหญ้าอ่อนได้บัดนี้ เพิ่นยังว่าเฒ่าเฒ่าแล้ว พอกระเดากะแหงปง ทงแหงกว้าง ควายเฒ่าแหงแต่เฮิง อันนี้มันคนเฒ่าได้บัดนี้ โอ้ย ควายมักเล่เฒ่า ประสงค์หาแต่หญ้าอ่อน หญ้าแก่มีบ่แพ้ แต่ใจข่อยบ่ประสงค์ จิตประสงค์ต่อไม้ ข่อยจั่งแบกขวานมา จิตประสงค์ต่อปลา จั่งแบกแหลงสอน โอ้ย นี่ล่ะเนาะ เพราะว่าฝนตกหงไหลขึ้นโนนโคกเธอเลย โอ้ย นาลมมีบ่แพ้ มันไหลขึ้นตั้งแต่โนน โอ้ย สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้ เขาก็ลือว่ากำนกเขาตู้ทั้งผีขันหอง เขาว่านกเขาทองทั้งผีขันมวน โอ้ย เหลือแห้งสั่งตะเบียทองว่าสิลงมาใส่เด้ บัดว่ามาฮอดใกล้ทางเจ้า กะบ่ตุน หมดความเว้าละบ่
ที่เก่า
โอ้ยหมดประตูแล้วก็ยังเหลือหน้าต่าง หมดหนทางแล้วห้านี่เหลือไว้แต่ถนน ก็เอาไว้ย่างตัวนอกผู้ใดจะเอาไว้นอน เอาขาย่างเอาขาย่าง ย่างผู้เดียวตัวบ่มีไผย่างนำเนาะ
ตาเจ๊ไหมตาเจ๊ไปเก่าตาเจ๊ไปเก่าตายตัวเจอเลย
เงือดหลายก็หูจักเว้าโอ้ยจักว่าเงือดอีหยัง
ไอ้ลอกไว้ที่ไอ้ตายให้ที่รักตัวเจอ
เออ โอ้ยกะเศร้าในตัวนอสิบ่ให้หันใจเอาพ่อเม็ด
ตาหันรานาวิอันนั้น มังวิลาจริงไหนไปลองดู ไอ้กันแยกปิดไอ้กันแยกปิดละไง
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าฝนตกยามเดือนหานางสีดาไปไต่อึ่ง โอ้ยคันมันอึ่งบ่ห้องก็บ่งบ่แจ้งสิไต่ได้บ่อนจังได้